สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ มีเรื่อง 5 แข้งตัวหลักของเรานะครับที่อาจจะวืดในช่วงนัดเปิดฤดูกาลนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันรวมไปถึงเรื่องราวของอินซิเย่เนี่ยลิเวอร์พูลจับตาดูสถานการณ์อยู่แล้วก็มีข่าวของเรนาโต้ซานเชสด้วยแล้วก็เรื่องราวอื่นๆอีกมากมายติดตามได้ในข่าวสารวันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับตอนนี้มี 5 สาขาในกรุงเทพมหานครนนจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีเมงจ่ายโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับรวมถึงยาถ่าย123เป็นยาถ่ายระบายท้องนะครับ ใครที่ถ่ายสะดุดช่วยได้แล้วก็ยาธาตุตาจอมทองครับกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยช่วยได้เช่นกันนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับฝากผู้สนับสนุนใจดีของโค้ชแอคเอาไว้ด้วยนะครับมาดูกันที่ทีมชาติเมื่อคืนนี้นะครับศึกยูโรรอบรองชนะเลิศนะครับสเปนเจอกับอิตาลีสเปนของติอาโก้เนี่ยนะครับก็เสมอกับอิตาลีในเวลา 1-1 นะครับติอาโก้เนี่ยลงมาในช่วงนาทีที่โอ้โห100กว่านะครับ106ลงมาแทนเซโกบุสเกตนะครับแล้วก็สุดท้ายเสมอกัน 1-1 ครับก็ต้องไปดวลดีกากันในช่วงดวลจุดโทษปรากฏว่าเป็นอิตาลีครับที่แม่นจุดโทษกว่าเอาชนะไปได้ 4-2 ครับฝั่ง สเปนเนี่ยพลาดถึง2คนครับก็เลยแพ้ไปครับเป็นอิตาลีที่ผ่านเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศแล้วก็ เสียใจกับเตียโก้ด้วยนะครับ ไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับทีมชาตินะครับแล้วก็ แหมหลายๆคนก็เสียใจร้องไห้ฮะก็แน่นอนแพ้รอบรองชนะเลิศแบบนี้ก็ต้องเสียใจกันอยู่แล้วก็เตียโก้ก็มาปลอบน้องๆด้วยสำหรับภาพนี้ครับ นะก็เป็นภาพสวยงามตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วนะที่เตียโก้วิ่งไปปลอบคู่แข่งที่แพ้นะครับ นะก็ถือว่าเป็น ลูกพี่ก็คือลูกพี่อยู่ดีนะฮะสำหรับเตียโก้ทีนี้เนี่ยในค่ำคืนนี้เนี่ย นักเตะของลิเวอร์พูลหนึ่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ในศึกยูโรนั่นก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับกับทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็รอบรองชนะเลิศเช่นกันจะเจอกับเดนมาร์ก เดี๋ยวก็มาติดตามกันนะครับเตะในเวลา 2:00 บ้านเรา ดูว่าเฮนโดจะได้ลงบ้างไหมหรือว่าจะเป็นตัวสำรองหรือว่าจะเป็นตัวจริงหรือจะไม่ได้ลงเลยเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็อังกฤษเนี่ยทีมมหาชนจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไหมครับเดี๋ยวติดตามกันนะฮะ มาดูข่าวต่อสัญญาดาวรุ่งสั้นๆแล้วกันนะครับก็ มีทั้งต่อคนนี้ฮะเขาชื่อว่าฮาวิเดวิสนะฮะฮาวิเดวิสนะฮะคนนี้เขาเป็นผู้รักษาประตูที่อยู่กับเรามาตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลยจนตอนนี้อายุ17ปีก็ได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรแล้วนะครับคนนี้ก็อยู่ทีม U18 นะ ส่วน คนนี้อีกคนนึงนะครับ โอซินสกี้เนี่ยนะฮะเขาก็เป็น ดาวรุ่งผู้รักษาประตูของเราอีกคนหนึ่งเหมือนกันแต่คนนี้จะขึ้นมาสู่ทีมชุด U23 นะก็ได้สัญญาใหม่4ปีเช่นกันคนนี้ยังไม่ได้มีการ ประกาศอย่างเป็นทางการแต่ว่ามีข่าวหลุดออกมาว่าก็ตกลงเบื้องหลังกันแล้ว4ปีเช่นกันดังนั้น ก็ จะสังเกตว่าในช่วง ซัมเมอร์เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมีการอะไรบ้างต่อสัญญาพวกดาวรุ่งใช่ไหมไล่ต่อไป 3-4 คนแล้วเดี๋ยวพอพวก แก๊งตัวหลักที่ไปเล่นทีมชาติกลับมาก็จะเริ่มสู่กระบวนการคุยกับพวกตัวหลักในการต่อสัญญาพวกตัวหลักเช่นกัน นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติกันแล้วด้วยเพราะว่าอันนี้มันก็รอบรองรอบชิงกันละอีกไม่กี่วันเนี่ย อีก 5-6 วันเนี่ยก็จะได้ ผู้ที่เป็นแชมป์สำหรับทั้งศึกโคปาอเมริกาแล้วก็ในศึกยูโรแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเกี่ยวกับศึกโคปาอเมริกาแล้วก็ศึกยูโรเนี่ยมันมีความเกี่ยวพันมาสู่ทีมลิเวอร์พูลของเราที่อาจจะทำให้5ตัวหลักของเรา พลาดลงเล่นในเกมนัดเปิดสนาม นะครับล่าสุดเนี่ยเดวิดลินส์นะครับนักข่าวสายหงแดงก็รายงานผ่าน เว็บไซต์ Liverpool Echo นะครับ โดยบอกว่า5คนประกอบไปด้วย3คนจากทีมชาติบราซิลนะครับก็คือ ฟาบินโญโรเบโต ฟิมิโนแล้วก็อาริซงเบเกอร์รวมไปถึง ติอาโก อาคันทาร่านะครับของสเปนที่เพิ่งตกรอบรองชนะเลิศแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยที่ต้องเล่นรอบรองชนะเลิศ5คนนี้อาจจะพลาดเพราะว่า เดิมที่อย่างที่เราทราบกันครับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยต้องการให้นักเตะที่ใครก็ตามนะ ที่ไปเล่นทีมชาติคุณต้องพักอย่างต่ำ3สัปดาห์ at least นะฮะ3สัปดาห์นั่นแปลว่า บางคนเนี่ยอาจจะไปถึงนัดชิงอย่างบราซิลเนี่ยอาจจะไปถึงอย่างเฮนเดอร์สันเนี่ยอาจจะไปถึง แล้วถ้าพัก3สัปดาห์เป็นอย่างต่ำเนี่ยโอเคถ้า3สัปดาห์อย่างต่ำเขาชิงกันวันที่11 12เนี่ยนะครับ ก็อาจจะทันนะผมเท่าที่ผมเปิดดูปฏิทินนะ คือถ้าพักแค่3สัปดาห์อาจจะทัน11ใช่ไหมก็เป็น18 25วันที่1ที่2เนี่ยก็กลับมารายงานตัวแล้ว ก็จะมีเวลาก่อนนัดเปิดซีซั่นวันที่14เนี่ยประมาณ2สัปดาห์ ผมว่าถ้ากลับมา pre-season ก่อน2สัปดาห์น่าจะทันแต่ทีนี้ ถ้าใครใน4คนนี้5คนนี้เนี่ยรวมไปถึงอลิซงเบเกอร์ที่ไม่ได้อยู่ในภาพเนี่ย ไม่ได้พักแค่3สัปดาห์ล่ะถ้าเขาเลือกที่จะพักถึง4สัปดาห์ซึ่งเจนคอปอนุญาตด้วยนะ ถ้าไม่หั่นวันพักตัวเองพัก4สัปดาห์เนี่ยอันนี้จะกลับมาช่วงนู่นเลยครับวันที่8วันที่9นั่นแปลว่ามีเวลาซ้อมก่อนเปิดซีซั่นแค่ประมาณ5วัน ซึ่งถ้าเป็นเคสหลัง อาจจะมีบางคนพลาดในนัดเปิดสนามเหมือนกันอาจจะฟิตไม่ทันตรงนี้ต้องรอลุ้นครับว่าในบรรดาตัวหลักเหล่านี้ที่ผ่านเข้าสู่รอบลึกๆในศึก แห่งชาติเนี่ย เขาจะ มีใครหั่นวันพักไหม จะมีใครที่พักเต็ม4สัปดาห์ไหมหรือจะพักขั้นต่ำ3สัปดาห์หรือจะมีใครที่ พักไม่ถึง3สัปดาห์เพื่อกลับมาก่อนเพื่อมา pre-season เพื่อหวังที่จะออกสตาร์ทในช่วงต้นซีซั่นไหมสมมุติว่าถ้าเกิด worst case ขึ้นมาถ้าพวกนี้กลับมาช้ามาก แล้วซ้อมน้อยมากอาจจะพลาดนัดต้นซีซั่นเนี่ย ผมว่าตรงตัวรุกไม่น่ามีปัญหา ที่น่าเป็นห่วงคือเคเลเฮอร์โอเคเคเลเฮอร์ก็พอไว้ใจได้เล่นไปก่อน ตัวรุกเนี่ยถ้าไม่มีฟิมิโน่ก็ยังพอมีโชต้า ซาร่ามาเน่ถูกไหม แต่ตรงกองกลางเนี่ยถ้าสมมติ3คนนี้ไม่พร้อมนะเฮนโดฟาบินโยติอาโก้เนี่ยโอ้โห โดยส่วนตัวนะผมรู้สึกขนหัวลุกเหมือนกันอะ แต่ผมเชื่อว่า พวกแข้งของเราเนี่ยเขาน่าจะพักแค่3สัปดาห์แหละ ก็คงจะกลับมาทันเวลามีเวลาซ้อม2สัปดาห์อาจจะทันก็ได้นัดเปิดซีซั่นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องรอลุ้นครับ นะเอ็กโคเขาจับประเด็นนี้มาพูดคุยให้ฟังกันแล้วก็เดี๋ยวในช่วง สัปดาห์เนี่ยเขาบอกภายในสัปดาห์นี้นะ ทางด้านเว็บไซต์ Anfield Watch เนี่ยเขาก็เป็นสื่อหงเจ้าหนึ่งเหมือนกันเขาเชิญฟาบริซิโอโรมาโนมาสัมภาษณ์แบบ Exclusive แล้วเขาก็ฝากแฟนๆว่าอยากจะถามอะไรเดี๋ยวเขาจะไปถามโรมาโนให้ซึ่งเดี๋ยวพอมีคอนเทนต์ที่เป็นเกี่ยวกับโรมาโนออกมาสัมภาษณ์เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ เอามารายงานให้ทราบกันเนี่ยเขาน่าจะอัปเดตเกี่ยวกับหงแดงหลายเรื่องเลยนะครับ นะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของนี่กันดีกว่านะครับลอเรนโซ อินซิเย่นะฮะกองหน้า หรือว่าตัวรุกตัวเก่งของทีมชาติอิตาลีแล้วก็ของนาโปลีเนี่ยล่าสุดวันนี้มีข่าวกับลิเวอร์พูลนะครับมีข่าวกับลิเวอร์พูลโดยที่ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ สถานการณ์ของตัวนักเตะที่ยังไม่แน่นอนกับทางนาโปลีด้วยนะครับ คือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยหรือประมาณสัปดาห์ก่อนเนี่ย ทางด้านลอเรนติสเนี่ยเดลลอเรนติสประธานสโมสรนาโปลีออกมาพูดเองเลยว่าถ้าเกิดตัว ของอินซิเญ่อยากย้าย ก็ไม่คิดที่จะขวาง เพราะว่าถ้าเขาอยากจะแบบไปเล่นกับทีมอื่นก็ถึงแก่เวลาแบบถ้าคุณไม่ต่อสัญญาก็จะขาย ปัจจุบันเนี่ยนักเตะเหลือสัญญาอยู่ปีเดียวครับอินซิเย่เหลือสัญญาปีเดียว จะหมดสัญญาเท่ากับว่าถ้าไม่ขายซัมเมอร์นี้แล้วถ้าต่อสัญญาไม่ได้ซัมเมอร์หน้าอินซิเย่ฟรี ปัจจุบันนักเตะอายุเท่าไหร่แล้วครับ30 ปีอายุเยอะเหมือนกันนะครับหัวเรียวหัวต่อแล้วซึ่งล่าสุดเนี่ยนักข่าวนะฮะที่ชื่อว่า ฟาบิโอซานตินีเนี่ยเขาเป็นนักข่าวท้องถิ่น ของเมืองนาโปลีเป็นนักข่าวสายวงในนาโปลีแหละเขาบอกว่าทางสโมสรยืนยันชัดเจนนะครับสโมสรนาโปลีเนี่ย ยื่นสัญญาให้ 3.5 ล้านยูโรต่อปี 3.5 ล้านยูโรต่อปีเนี่ยประมาณ 5-6 หมื่นเองนะคือเหมือนกับทางนาโปลีก็น่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินอ่ะไม่น่าที่จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้ได้ในขณะที่ตัวนักเตะเนี่ย ต้องการ 5 ล้านยูโรต่อปี 5 ล้านยูโรต่อปีเนี่ยค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 8-9 หมื่นปอนด์อ่ะผมแปลงเป็นหลักปอนด์ให้แล้วนะแปลงจากยูโรเป็นปอนด์ให้แล้วด้วย ค่าเหนื่อยถูกมากเลยนะนักเตะต้องการไม่ได้แพงเลยนะแต่ว่าทางนาโปลีก็เหมือนจะช็อตเหมือนกันสำหรับเรื่องเงินนะครับในยุคโควิด -19 แบบนี้ อันนี้อย่างแรกเลยเท่าที่ผมอ่านอันนี้คือค่าเหนื่อยถูกมากที่สำคัญอ้าวแล้วเพื่อนๆถามว่ามันเกี่ยวกับลิเวอร์พูลยังไงนี่ครับฟาบิโอซานตินีเนี่ยเขาเขียนโยงมาถึงลิเวอร์พูลกับแอตเลติโกมาดริดด้วยเขาบอกว่า มีความสนใจอย่างจริงจังนะครับ ลิเวอร์พูลกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยให้ความสนใจในตัวอินซิเย่ด้วย นะ ผมว่าอินซิเย่เนี่ยเป็นข่าวกับเรามา นานมากเลยแล้วก็ไม่เคยมาสักทีแต่สำหรับรอบนี้ผมก็ไม่รู้ละหนึ่งเลยอายุของอินซิเย่เนี่ยผมว่าค่อนข้างเกิน นะ เกินนโยบายลิเวอร์พูลแต่สัญญาเหลือปีเดียวอ่ะ แล้วถ้าค่าตัวเนี่ยผมลองไปเปิดอีกสื่อหนึ่ง เขาบอกอันนี้สื่อที่รายงานอีกหนึ่งสื่อเป็นสื่อใหญ่เหมือนกันของอิตาลีมีเดียเซตเขาบอกว่ามิลานก็สนใจเหมือนกันเนี่ย เพราะว่าเป็นของดีราคาถูกไงแล้วเขาเชื่อว่าราคาเนี่ยไม่น่าเกิน 20-25 ล้านยูโร กับนักเตะอายุ 30 ปีที่เหลือสัญญาปีเดียว ถ้าราคา range ประมาณนี้ก็น่าซื้อมาใช้เหมือนกันนะและประสบการณ์สูงมากสำหรับอินซิเย่แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเราเห็นในทีมชาติอิตาลีอ่ะ ฟอร์มดีมากถูกไหมฮะ ดังนั้นเมื่อประจวบเหมาะกันแล้ว สนใจใช่ไหม คือผมก็ยังไม่สามารถการันตีเพื่อนๆนะว่าแหล่งข่าวพวกเหล่านี้มันเป็นการจับลิเวอร์พูลเข้าไปโยงหรือไม่แต่ผมกำลังพูดถึงในแง่ที่ว่า มันมีชื่อลิเวอร์พูลใช่ไหมแต่มันน่าสนใจไงมันน่าสนใจที่ว่า ราคาไม่แพงแม้ว่าจะอายุเยอะก็ตามสัญญาเหลือปีเดียวอันนี้ก็น่าสนมากๆนะครับเพื่อนๆลองแสดงความเห็นเข้ามานะสำหรับอินซิเย่ ก็ 50-50 นะข่าวนี้ยังไม่ชัวร์นะฮะ แต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเพราะอย่างน้อยสื่อท้องถิ่นของนาโปลีก็รายงานแล้วก็ผมว่ามันคล้ายๆกับกรณีของแดนนี่อิงส์นะแดนนี่อิงส์เนี่ยอายุน้อยกว่าอินซิเย่หน่อยแต่ปีนี้ เดี๋ยววันที่ 23 กรกฎาคมเนี่ยอิงก็จะอายุ 29 เหมือนกัน เมื่อวานนี้ผมทำบทวิเคราะห์ไว้ว่า 5 เหตุผลที่ลิเวอร์พูลควรดึงแดนนี่อิงกลับลัง เพราะอิงก็ราคาจะไม่แตกต่างจากอินซิเย่เหมือนกัน นะครับ โอเคก็ฝากไปติดตามใน stream เกม FIFA Online 4ที่ผมทำเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับเกี่ยวกับแดนนี่อิงส์แล้วก็ความยืดหยุ่นของสโมสรที่ต้องมีบ้างนะฮะ ทีนี้อันนี้ผมเป็นสีสันนะ คนที่เขาก็ตั้งข้อสงสัยนะ แฟนบอลในโลกออนไลน์เนี่ยพอเห็นข่าวอินซิเย่เนี่ยก็บอกว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงมีข่าวกับนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีในศึกยูโรทุกคนเลย ก็มีคนมาตอบว่าก็ไม่แปลกแหละบางทีก็ต้องระวัง การที่สื่อต่างๆเอาลิเวอร์พูลไปจับโยงเนี่ยมันเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มความน่าสนใจของนักเตะคนนั้นๆได้ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะฮะ ส่วน มาดูกันที่เรื่องราวของเรนาโต ซานเชสกันดีกว่านะครับมีอัปเดตจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวคนดัง ออกมาพูดถึงเรนาโต ซานเชสแล้วนะครับโดยเขา ให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการของเขานะพอดแคสต์ Eye to Eye Podcast นะครับโดยเขาบอกว่าเรนาโต ซานเชสเนี่ยนะ มีโอกาสสูงเลยที่จะย้ายออกจากทีมลิวในช่วงซัมเมอร์นี้ราคาอยู่ที่ประมาณไม่แพงครับประมาณ25ล้านเป็นต้นไปเนี่ยราคาจะอยู่ range ประมาณนี้ครับ ทีนี้เนี่ย มีอยู่ 4-5 สโมสรที่ให้ความสนใจนักเตะโรมาโน่บอกนะครับ โดยที่ชัดๆเลยก็มีลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลที่จับตาดูสถานการณ์นักเตะอย่างใกล้ชิดเลย แต่ณตอนนี้ยัง nothing imminent at the moment คือโรมาโน่ยังยืนยันนะว่ายังไม่มีอะไรที่แบบ ชัดแบบว่าปุ้งได้แล้วอะไรแบบนั้นยังไม่ใช่ไอ้ที่ว่าไปตกลงเบื้องหลังกันเนี่ยโรมาโน่บอกว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น แต่อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลสนใจจริง อันนี้ confirm จากโรมาโน่นักข่าวคนดัง อีกหนึ่งนักข่าวที่ก็ดังเหมือนกัน ช่วงหลังกำลังมาแรงอาจจะยังไม่โด่งดังเท่ากับโรมาโน่แต่ก็ ใช้ได้เลยมาแรงในช่วงหลังนั่นก็คือนิโกโรชีล่านะฮะคนนี้เขาเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วผู้ติดตามแสนกว่าใน Twitter นะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูล จับตาดูสถานการณ์ของซานเชสอยู่จริงๆที่จะนำตัวมาแทนที่ในส่วนของไวนาดุม นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเริ่มมีการ Open Talk กับลิวไปบ้างแล้วในเบื้องต้น นิโก้ชิล่าเขาบอกเลยนะลิเวอร์พูลเริ่มคุยกับลิวเบื้องต้นไปบ้างแล้ว ดังนั้น ทิศทางกระแสข่าวในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมามันเริ่ม ไปในทิศทางเดียวกันไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สื่อในฝรั่งเศส ก่อนหน้านี้ก็มีสื่อสายหงส์บอกว่าเป็นหนึ่ง ซานเชสเรนาโตซานเชสเป็นหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลแล้วก็ลากยาวมาจนถึง สื่อที่น่าเชื่อถือนักข่าวคนดังอย่างพวกนิโก้ชีล่าพวกฟาบริซิโอโรมาโน มันเริ่มเห็นภาพชัดแล้วว่าคนนี้คืออีกหนึ่งคนที่เป็นหนึ่งในเป้าหมายของเรา นะครับ ส่วน อันนี้มันโยงกับลิเวอร์พูลอ้อมๆครับ MV ปูเนี่ยนะฮะอีน็อก MV ปูนักเตะของเรดบูลซาบวกเนี่ย ย้ายไป เนี่ยกำลังเดินทางมาเปิดตัวกับไบรตัน คนนี้เป็นมิดฟิลด์ครับแล้วซึ่งเขาก็คาดกันว่าน่าจะเป็นการซื้อมาแทนใครครับที่อยู่ไบรตัน ซื้อมาแทนนี่ครับอีฟบิซูมาที่อยู่กับไบรตันซึ่งฮูโก้ซอฟเนี่ย เขาก็รายงานนะครับเขารายงานข่าวเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะว่าคนนี้กำลังเดินทางมาเปิดตัวกับไบรตันใช่ไหมแล้วก็ ตัวของนักเตะเนี่ย ได้รับความสนใจสำหรับบิซูมาอันนี้กลับมาที่บิซูมาแล้ว อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลก็สนใจคนเดียวกันก็คือบิซูมาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ30ล้าน แต่ปัจจุบันเนี่ยนักเตะ มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจก่อนเป็นอันดับแรกนั่นคือการเลือก ไปเล่นอีกทีมชาติหนึ่งคือเขาเล่นให้กับมาลีไปแล้ว หลายนัดอยู่เหมือนกันแต่เหมือนกับเขามีสิทธิ์ที่จะสามารถเลือกไปเล่นให้กับทีมชาติไอวอรี่โคสต์ได้ เขากำลังตัดสินใจแล้วก็ทำเรื่องนี้อยู่หลังจากนั้นค่อยมาตัดสินใจเรื่องอนาคตตัวเองอีกทีหนึ่ง นะครับ ดังนั้นคนนี้ก็ตัดไม่ได้เพราะคนนี้ก็อยู่ในหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลเช่นกันอยู่ใน list รายชื่อให้เพื่อนๆนึกแบบนี้นะครับ ตอนนี้เท่าที่การันตีได้เลย นอยเฮาส์ บิซูมาแล้วก็ซานเชสเนี่ยอยู่ใน list รายชื่อแน่นอน ถ้าลิเวอร์พูลจะซื้อกองกลางนะก็จะจิ้มจากตัวเลือกเหล่านี้คิดว่าแบบนั้นนะ ผมคิดว่าแบบนั้น ทีนี้เนี่ย มาดูสีสันนะครับสำหรับวันนี้สีสันหงแดงนะครับก็สนับสนุนโดยยาถ่าย123แล้วก็ยาธาตุตาจอมทองนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์อย่างแท้ๆโทรสั่งเดลิเวอรี่ในกรุงเทพนะครับ02 105 4555นะครับการันตีความอร่อยนะครับอ่ะ ก็มากันที่ภาพนี้ครับเป็นหนึ่งในภาพที่ผมไปเจอมา โอ้โหงดงามมากภาพนี้ เตียโก้คันทาร่าครับโผล่เข้ากอดเรนาโตซานเชสเมื่อตอนเกมอุ่นเครื่องก่อนถึงศึกยูโรเมื่อไม่นานเนี้ยเมื่อเดือนก่อนเนี่ย โผล่เข้ากอด ถามว่าทั้งคู่นี้มีความสัมพันธ์อะไรกัน ก็เคยอยู่ด้วยกันที่บาเยิร์นไง เตียโก้กับเรนาโตซานเชสนะ แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะเป็น ดิโอโก้โชต้า ซึ่งโชต้านี่ก็เป็นเพื่อนร่วมชาติ ของเรนาโตซานเชสแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทีมของติอาโก้ อุภาพนี้มันเป็น GAT PAT เชื่อมโยงมากเลยนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อวานนี้ เรนาโตซานเชสกับ ดิโอโก้โชต้าเนี่ยมีเอเย่นคนเดียวกันนั่นคือบริษัทของจอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเจนต์ มันมี GAT PAT เชื่อมโยงมากมายนะ <laughs> ก็ว่ากันต่อไปฮะภาพนี้หนึ่งภาพล้านความคิดเห็น นะครับแหม อ่ะ คู่สีคู่นี้เขายังคงมีการติดต่อกันอยู่เรื่อยๆนะครับเดยันรอฟเรนกับโมซาร่านี่ล่าสุดนี้เดยันรอฟเรนโมซาร่า อัพ IG Story เนี่ยเป็นแบบภาพกำลังคุยวิดีโอคอลกับ เจ้าเดยันรอฟเรนเนี่ยแหละครับ ก็เพิ่งตกรอบศึกยูโรมานะแล้วก็นี่ Happy Birthday Brad Brett นะ ก็มีการ Happy Birthday กันตลอดติดต่อกันตลอดนะฮะก็ มาคู่นี้ซี้กันจริงๆมาดูนี่ฮะ ทีมชุดใหญ่เนี่ย ของเราเดี๋ยวจะมารายงานตัว pre-season กันวันที่12กรกฎาคมหรือว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้ แต่ว่าทีมผู้หญิงเนี่ย เขาซ้อมกันก่อนแล้วครับมาดูเป็นสีสันดูเป็น สีสันวันนี้นะครับ ลองดูกัน นี่แล้วคนไอ้นักเตะที่ย้ายมาใหม่วันนั้นน่ะคาร่า อะไรสักอย่างนะผมลืมแล้วนี่ก็มาซ้อมกับทีมแล้วด้วยนะครับนักเตะหญิงคนนี้ก็ภารกิจสำหรับทีมหญิงในซีซั่นใหม่เรานี่มีทั้งการเปลี่ยนโค้ชแล้วก็ภารกิจสำคัญคือการเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดให้ได้เพราะว่าก่อนนั้นเคยตกชั้นไปนะครับ นะแล้วก็มาดูสีสันอีกอันนึงทิ้งท้ายนะฮะคือตอนนี้ต้องบอกเพื่อนๆว่าหลายๆทีมเขาเริ่ม pre-season ไปก่อนแล้ว ทำไมลิเวอร์พูลปีนี้ถึงรายงานตัว pre-season ช้ากว่าทีมอื่นเพราะว่าโดยปกติลิเวอร์พูลเขาจะรายงานตัวแบบพร้อมๆกับทีมอื่นหรือไม่ก็ก่อนทีมอื่นด้วยซ้ำ สาเหตุเนี่ยเพราะว่า เจอร์เก้นคล็อปต้องการให้นักเตะพักแบบเต็มที่มากๆเพราะว่าเหมือนกับที่ผ่านมาลงเล่นกันมาหนักเกินไปก็เลยแบบงั้นพักให้เต็มที่ไปเลย มากกว่าเดิม1สัปดาห์ จะไปสังเกตได้เลยนะครับในทุกๆปี จะมาซ้อมตั้งแต่แบบเนี้ยต้นเดือนกรกฎาคมแต่ปีนี้ รวมตัวซ้อมกันวันที่12อ่ะมันคือเลทไป1สัปดาห์เพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปต้องการให้นักเตะได้พักแบบเต็มที่จริงๆ กำศึกกันมาหนักมากและส่วนภาพนี้เนี่ยให้ดูก็คือเรื่องราวของราฟาเอลเบนิเตสนะฮะคุมทีมซ้อมเอเวอร์ตันแล้วโอ้โหเป็นภาพที่เราไม่คุ้นจริงๆกับราฟาในชุดสีเสื้อของเอเวอร์ตัน แบบนี้นะฮะแล้วก็ยืนคู่อยู่กับ บิ๊กดังนะครับดันแคนเฟอร์กูสันนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ฮะก็เดี๋ยวคงได้เจอกันแน่ครับราฟาเจอกับลิเวอร์พูลแน่ฮะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งในช่องของผมให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารนะแล้วก็ ชื่นชอบกันก็ อย่าลืมไปสนับสนุน ผู้สนับสนุนใจดีของช่องผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นยาถ่ายยาแล้วก็ยาธาตุตาจอมทองนะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ